จังหวัดหนองคายเริ่มแล้วเทศกาลกินเจ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย จุดธูปมังกรใหญ่ถวายเทพเจ้า เป็นการเปิดงานเทศกาลกินเจ ครั้งที่ 23 ประจำปี 2568 ที่จัดให้มีขึ้นในระหว่างวันที่ 21 ถึง 29 ตุลาคม 2568 วันที่ 21 ตุลาคม 2568 ณ มูลนิธิสว่างคงคาธรรมสถาน หรือ VR กู้ภัยหนองคาย อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย นายสมภพสมิตสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในพิธีจุดธูปมังกรใหญ่ถวายเทพเจ้า เป็นการเปิดงานเทศกาลกินเจ ครั้งที่ 23 ประจำปี 2568 ที่จัดขึ้นโดยมูลนิธิสว่างคงคาธรรมสถาน ในระหว่างวันที่ 21 ถึง 29 ตุลาคมนี้ มีนายไพฑูรย์มหาชื่นใจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย หัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานเข้าร่วมในพิธีจุดธูปมังกรใหญ่ในครั้งนี้ด้วย สำหรับเทศกาลกินเจปีนี้ ทางมูลนิธิสว่างคงคาธรรมสถาน ได้เปิดโรงเจ ปรุงอาหารเจ ให้บริการประชาชนชาวหนองคาย ที่มีความต้องการรับประทานอาหารเจ ได้เข้ามารับประทานอาหาร หรือนำปิ่นโตมาผูก ทั้งอาหารกลางวันและอาหารเย็น จะมีอาหารวันละ 4-5 อย่างหมุนเวียน ซึ่งวัตถุดิบและเครื่องปรุงอาหารเจส่วนหนึ่ง ได้รับการบริจาคจากชาวไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดหนองคาย และชาวหนองคายร่วมสมทบ อีกทั้งได้รับการสนับสนุนงบประมาณ 100,000 บาท จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย คำว่าเจ ในภาษาจีนทางพุทธศาสนาฝ่ายมหายานมีความหมายว่า อุโบสถ เดิมหมายความว่า การรับประทานอาหารก่อนเที่ยงวัน ตามแบบอย่างของชาวพุทธที่รักษาอุโบสถศีล หรือรักษาศีลแปด ที่จะไม่รับประทานอาหารหลังเที่ยงวันไปแล้ว แต่สำหรับพุทธนิกายมหายานนั้น การรักษาอุโบสถศีลจะรวมถึงการไม่รับประทานเนื้อสัตว์ด้วย เราจึงนิยมเรียกการไม่ทานเนื้อสัตว์ รวมไปกับการกินเจ ในปัจจุบันผู้ที่รับประทานอาหารทั้งสามมื้อจะไม่กินเนื้อสัตว์ก็ยังคงเรียกว่ากินเจ ดังนั้นความหมายของคนกินเจ ไม่เพียงแต่ไม่ทานเนื้อสัตว์ แต่ยังต้องดำรงตนอยู่ในศีลธรรมอันดีงาม มีความบริสุทธิ์สะอาดทั้งกาย วาจา ใจ